ว่าการทำเกษตรโดยใช้อินทรีย์วัตถุเนี่ย ผมยังได้บอกว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้พึ่งตัวเองก็คือซื้ออินทรีย์วัตถุหรือซื้อปุ๋ยเนี่ย กำไรจะได้น้อย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใส่แบบนิดๆหน่อยๆเราต้องใส่เยอะ เพราะเราดินเนี่ยเราเชื่อได้ว่าดินเนี่ยมันขาดมาเยอะแล้ว เพราะนั้นเวลาเราใส่เยอะครั้งแรกถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดการแลกเนื้อคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าการแลกเนื้อไม่ใช่ว่าเอ้ยเลี้ยงสัตว์จึงจะเรียกว่าการแลกเนื้อ การทำเกษตรเราเรียกว่าการแลกเนื้อ หมายถึงว่าอินทรีย์วัตถุปริมาณ1โลเราซื้อมาเท่าไหร่ เมื่อเราใส่ไปแล้วเราจะได้ผักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนวัตถุดิบอย่างปุ๋ยเนี่ยโลละ5 บาท ถ้าเราใส่ลงไปแล้วเราได้ผักมา1 กิโลคุ้ม เพราะผักเราขายกิโลเท่าไหร่60 70อะไรประมาณนั้น หรือว่า50 บาทก็ถือว่าเกินคุ้มแล้ว เพราะนั้นมันก็คืออยู่ที่ว่าอาหารที่เราใส่นั้น ตรงกับที่พืชจะต้องโตเท่าไหม ถ้าอินทรีย์วัตถุเราใส่แล้วพืชไม่โตขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว นั่นคือเหตุผลนะครับ สิ่งที่เราเห็นแล้วเนี่ยดินเหนียวทำยากไหมยาก แต่ว่ามันไม่ได้เกินดินเหนียวเราต้องใส่อินทรีย์วัตถุเยอะๆซึ่งทำให้มันเกิดการร่วนซุย เกิดการอุ้มน้ำเกิดการระบายน้ำที่ดีครับ ที่เราทำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแต่งหลุมถามว่าคุณมาทำขั้นตอนยากมากเลยเราที่ใช้เครื่องมือเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราทำงานแบบนี้ ให้งานออกมาดีเนาะ ถามว่างานคุ้มไหมยังไงก็เคยคุ้มถ้าเกิดว่าสังคมได้เห็นว่าทำไมต้องใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ทำให้ดีพอเราทำอย่างนี้แล้วปั๊บเนี่ยเราก็เคลียร์หลุมก็ต้องการหยอดเม็ดทีนี้ถ้าเราหยอดเม็ดอย่างเงี้ย มันไม่ได้ถ้าเป็นดินทรายดินร่วนซุย ยิ่งดินทรายอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมันแทบจะธาตุอาหารมันแทบไม่มีเลย เพราะว่าดินทรายไม่แตกระแหง ถ้าดินที่แตกระแหงคือดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะ เพราะฉะนั้นเวลามันแห้งมันก็จะแยกตัวกัน แต่พอเราได้น้ำมันอิ่มน้ำมันอุ้มน้ำมันก็จะเบียดซึ่งกันและกัน อันนั้นคือเหตุผล ดินทรายเนี่ยมันจะพูดง่ายว่า จะเปียกน้ำจะแห้งมันก็ไม่แยกออกจากกัน เพราะว่ามันไม่มีอินทรีย์วัตถุมันจึงโพแทสเซียมมันสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกในดินทรายเนี่ยข้อดีก็คือดินมันจะร่วนซุยมันจะทำง่าย อันนี้สามารถทำได้ แต่ว่าเราขณะที่เราถ้าเราตีดินอย่างเงี้ยทิ้งไว้สัก2 วัน แต่เราไม่ได้เรียกว่าตากดิน แต่ทำให้ดินมันเกิดความชื้นเพราะดินตัวนี้ยังเปียก เวลาเราเบียดมันก็จะแน่นมันก็จะทำยาก แต่ทำไมต้องทำเวลาเราไม่มีนะครับ แต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยตีดินอย่างเงี้ยสัก2 วัน แล้วถึงจะมาตีใหม่ หรือถ้าปล่อยสัก3-4 วันแล้วพรมน้ำ ดินที่แข็งคือดินที่แห้งเกิน ดินที่เหนียวคือดินที่เปียกน้ำแต่ถ้าดินที่ชื้นดินจะร่วนซุย นั่นคือหลักการง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ครับเอาปุ๋ยโรยนะครับเดี๋ยวโรยอย่างเงี้ย โรยแต่ละหลุมแต่ละหลุมถามว่าอินทรีย์มันเยอะขนาดนี้เราก็มองประมาณหลุมหนึ่งก็ใส่ประมาณกิโลหนึ่งหลักการนะครับ พอใส่ประมาณกิโลหนึ่ง โรยเนี่ยพอโรยเสร็จอย่างเงี้ยเราก็มาเกลี่ย ทีนี้ก้อนใหญ่ที่เวลาเราพอเกลี่ยเสร็จปั๊บเงี้ย แล้วเราก็ดูว่าไอ้หลุมที่บล็อกเนี่ยอย่าให้มัน อยู่เท่าเดิมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลาเราปลูก ปกติเราจะปลูก2ต้นก็คือเดี๋ยวเราจะจิ้มให้ดูปลูก2ต้น2ต้นเดี๋ยวเราเคลียร์ทีละขั้นตอนเคลียร์หลุมไปก่อน เราเคลียร์หลุมไปพอเคลียร์หลุมเสร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้ทำแบบนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย คือหลุมมันจะเสมอกันแล้วเวลาเราหยอดเม็ดมันจะหยอดง่ายเวลาหยอดเม็ดเราจะหยอด2เม็ด2เม็ด2เม็ดหรืออาจจะ3เม็ดเพื่อตัวเลือกแต่ถ้าเม็ดมีคุณภาพเม็ดดีแค่2เม็ดก็พออย่างน้อยให้เหลือ1ต้นแต่ในกรณีที่เราเอาฟางคลุม อัตราการเสี่ยงหน้านี้จิ้งหรีดมีถ้าจิ้งหรีดมีถ้าเราปลูกต้นเดียวพอเขากัดไปแล้วจบเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่3ต้น ถ้าส่วนมากเราปลูกถ้าเราปลูก2ต้นเวลาปลูก2ต้นอย่าไปปลูกไปทั่วนะครับถ้าปลูก2ต้นปลูกยังไงก็คืออย่างหลุมเนี้ยเราก็จิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้ถ้าไปหลุมนี้ก็จิ้มก็คือพูดง่ายว่าถ้ามันออกมา2หัว2หัวเนี่ยให้เป็นแถว แต่ถ้าบางคนจิ้มแบบนี้แต่บางคนจิ้มแบบนี้ เวลาหัวมันเกิดมาทั้ง2หัว2หัวมันก็จะดูไม่สวยงาม นะครับเวลาเราปลูกเดี๋ยวให้ปลูกหมดทุกคนแหละแต่เวลาเราเอานิ้วจิ้มเราก็ดูว่าจิ้มก็คือทั่วหลุมเนี่ยมันใบเนี่ยมัน8 เมตรเพราะฉะนั้นให้เราแบ่งเป็น3ส่วนก็คือด้านนี้ส่วนหนึ่งด้านกลางส่วนด้านนี้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่า2 เมตรไปอยู่กระจุกอย่างนี้นะครับเพราะหัวใหญ่แล้วหัวจะมาเบียดกันแต่ว่าเราแบ่งส่วนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเวลาหยอดเราก็จะหยอดลึกแค่นี้เองพอนะครับแล้วก็กบนิดนึงแต่ถ้าอีกหลุมหนึ่งเราเอาครึ่งก้อยแต่อีกหลุมหนึ่ง เราหยอดลงไปมันลงไปลึก พอมันขึ้นมามันจะไม่พร้อมกันเพราะว่าไอ้ตัวที่อยู่ตื้นจะขึ้นก่อน แต่ตัวลึกเนี่ยจะขึ้นทีหลังไอ้ตัวที่ขึ้นก่อนพอใบแบปั๊บมันก็จะใบมันก็จะไปบังแสงตัวนี้พอบังแสงตัวนี้ตัวนี้ก็จะไม่โตละแล้วก็จะไม่มีหัวจะได้หัวเดียว เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นให้มันขึ้นพร้อมกันยังไงก็ได้2หัวนะครับต้นไม้ทุกอย่างถ้าต้นไหนที่ขึ้นไปก่อนเพื่อนเนี่ยไอ้ที่ข้างล่างเนี่ยยังไงก็ไม่มีลูก นะครับเพราะฉะนั้นผักทุกอย่างถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันทำให้เราเกิดจิตวิญญาณ แบบเหมือนกับโอ้ต้นไม้ทุกอย่างมันต้องการแสงแดดพร้อมกันมันต้องการน้ำพร้อมกันต้องการอินทรีย์วัตถุพร้อมกันการเจริญเติบโตยังไงก็พร้อมกัน แต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญแล้วก็เรื่องพูดยังไงว่าศิลปะไม่มีเนี่ยทุกอย่างก็จะไม่ได้ นะครับทุกอย่างจะไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราจุดเริ่มต้นแต่พอทำแล้วพอดินมันดีอย่างเช่นเราใส่หลุมอย่างเงี้ยพอเที่ยวหลังเราก็ไม่ต้องมาเจาะหลุมอย่างนี้หรอกเพราะอินทรีย์วัตถุมันค้างอยู่เยอะแล้วทีหลังเราก็ตีแปลงแล้วก็โรยเป็นแปลงแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับอย่างสลัดคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้เจาะหลุมเจาะอะไรหรอก เราเอาดินอินทรีย์วัตถุใส่แล้วเราก็เอาตะข่ายคลุมแล้วก็ปลูกเลยไม่ต้องไปขุดหลุมแต่อันเนี้ยมันเป็นผักกาดหัวมันเป็นคะน้ามันเป็นตุ้งถ้าเรา ทำแบบนี้คือเราจะใส่ปุ๋ย2รอบแต่ผักกาดหัวใส่แค่รอบเดียวพอแต่คะน้าถ้าเป็นหลุมคะน้าเราจะทำแอ่งอย่างนี้ นะครับถ้าเป็นหลุมคะน้าเราจะแต่งแอ่งอย่างนี้เราจะไม่ทำเสมออย่างนี้เหตุผลก็คือพอเราปลูกไป2ต้นหรือ3ต้นเนี่ย พอเริ่มงามดีเราจะรู้ว่าต้นไหนที่เล็กกว่าเขาเราเอาออกอย่าไปเอาต้นใหญ่ออกเพราะว่าต้นไม้เนี่ยผักเนี่ย1ซองเนี่ยสมัย30ปีก่อนราคา20บาททุกวันนี้ก็ราคา20บาททำไมเขายังขายราคาเดิมเพราะเขาเม็ดที่ลูกผสมมีคุณภาพใส่มาประมาณ 5-60% นอกจากนั้น 40% เอาไว้สำหรับล่อแมลงเป็นเม็ดที่อ่อนแอพอเราหว่านไว้ปั๊บเนี่ยจะมีบางทีเราถอน เราหว่านในถาดเนี่ยเราถอนเอามาจิ้มเนี่ยไอ้ที่ถอนมาจิ้มนี่โตยาวเป็นองคุลีแล้วพอได้2 วันบางอันบางเม็ดมันงอกขึ้นมานั่นแสดงว่าเม็ดไม่มีคุณภาพเม็ดที่อ่อนแอแมลงมันจะกวน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้2 หรือ 3 ต้นถ้าต้นเริ่มเบียดถ้าเบียดเนี่ยผักมันจะเสียทรงก็คือมันจะรีบมันจะไม่สวยเราก็ต้นเล็กออก ถ้าเราปลูกคะน้าเราปลูก3 ต้นพอได้ประมาณสัก เริ่มงามปั๊บเราก็เอาออกต้นหนึ่งให้ทรงเขาสวยพอรู้ว่าเหลือ2 ต้น2 ต้นเริ่มเบียดเราก็ออกอีกหลุมละต้นละต้นละต้น เหลือต้นเดียวมันก็จะใหญ่ เพราะเราใส่หลุมใส่ปุ๋ย2 เที่ยวนะครับนั่นคือวิธีการทำเดี๋ยวเอาสมชายเป็นคนโรยปุ๋ยก็ได้แล้วเดี๋ยวให้เขาเคลียร์หลุม
ไอ้ที่เอาออกในจานเอาไปปลูกใหม่หรือว่าเอาทิ้งเลย
เอากินเลยสิครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาออกเนี่ยหมายถึงว่า3-4 ใบไปแล้วก็คือทำ
อ๋อมันมีหัวเลยใช่ไหมอาจารย์
ขาย ไม่ถ้าเป็นประกาศหัว อันนี้พูดถึงว่าพวกคะน้าพวกกวางตุ้งอะครับผม
อ๋ออ๋อ
พวกคะน้าพวกกวางตุ้ง อันนี้เราทำแบบพูดง่ายๆว่าไม่ให้พลาดนะครับเราก็ต้องเรียนอินทรีย์วัตถุเยอะๆอ่ะเคลียร์หลุมนะครับเคลียร์หลุมนะ เนี่ยคุยดินจะมีอินทรีย์วัตถุลงไปอันนั้นก็ใหญ่แล้วก็ทิ้ง เอาให้มันขอบหลุมขึ้นแบ่งขอบหลุม ดินเหนียวข้อเสียของมันก็คือถ้าหัวมันไปเจอดินเหนียวมันก็จะ แหย่ไม่ลงถ้าไปดินทรายเนี่ยหัวมันก็จะ เดี๋ยวนะตรงนี้ถ้าลงด้วยหัวแน่นปั๊บมันจะขึ้นบนละ จงงามจงงามจงงาม ดินมันเหนียวจัด เปียก ยาก
ให้มันมีขอบเลย
ในหลุมนะครับในหลุม
ไม่ต้องมีขอบหรือเปล่าคะหรือว่ายังคงมีขอบอยู่
ฮะ อ๋อให้ขอบรู้ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองครับผม
อ๋อ
นะครับเราก็แต่งหลุมให้มัน เวลาเราหยอดเม็ดจะได้
ทำเป็นดินทราย เป็นดินเหนียวไม่ใช่
นะ ไปไม่เป็นอีกเลย
ไม่เป็นเลยเรียกดินทราย